ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผม I am arty นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเว็บไซต์ movie2free2.com นะครับผมก็ถ้าใครยังไม่รู้จัก ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าเว็บนี้คืออะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถนะครับที่จะแบบไปดูที่ตัวของคลิปของผมได้นะครับผมซึ่งคลิปของผมเนี่ย อันนี้คือของเราเนี่ย เราจะทำเป็นเหมือนในโทรศัพท์ก่อนนะครับ ส่วนใน PC ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปของ PC อีกทีนึงนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมแปะ description ลิงก์อีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับ movie2free2 ของ movie2free2 เนี่ย ไว้ที่ description นะครับผมซึ่งแบบคลิปที่เกี่ยวกับ movie2free2 อันนั้นก็จะเป็นคลิปเหมือนแบบแนะนำว่า movie2free2 เป็นยังไงประมาณเนี้ย แต่ว่าคลิปนี้ครับ เราก็จะมาสอนวิธีการใช้นั่นเองนะครับผม ซึ่ง movie2free2 เนี่ย ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม ก็ข้างๆนะครับ คุณท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับ ไอ้รูปขีดสามขีดตรงซ้ายข้างบนนะครับ เห็นไหมตรงเนี้ยครับ ผมกดเข้ามาครับผมเขาก็จะขึ้นประเภทต่างๆนะครับ ว่าเราอยากดูอะไรนะครับ อย่างเช่นเนี่ย หน้าแรกก็คือหน้านี้ครับผม โอเคนะ ไม่มีอะไรเนาะ หนังนะครับผมเราก็กดหนังคำว่าหนังไปก็ได้ครับ มันคือเหมือนฟิลเตอร์ที่ใช้กรองนะครับผมก็จะเห็นว่านี่ครับผมก็จะมีภาพยนตร์เราก็สามารถกรองได้ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยละกันเนาะแล้วก็มาที่คำว่าซีรีส์ซีรีส์ก็คือมีแค่เรื่องเดียวหรือสองเรื่อง มีแค่เรื่องเดียวก็คือ The Gifted นักเรียนพลังกิฟต์ซึ่งผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ แล้วก็นั่นแหละครับผมก็ถ้าสมมติกดไปที่คำว่าใหม่ก็คือหนังใหม่ อุ๊ย อะไรเนี่ย ปิดปิดไปนะครับผมก็ ฮะเขาเหมือนเพิ่งอัปเดตแต่อาจจะไม่ใช่หนังใหม่ก็ได้มั้ง ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันครับ ไม่ต้องไปสนใจหรอก ดูมากที่สุดก็น่าจะเข้าใจนะฮะ โอเคครับ ประเภทนี่ก็ง่ายๆเลยครับ คุณก็กดประเภทเลยครับ ก็ถ้าสมมุติว่าผมอยากดูหนังประเภทแบบ โอ๊ย อยากดูหนัง อยากดู อยากดู เออ อยากดูเรื่องอะไรดี สมมุติว่าเราอยากดู หนังเกี่ยวกับสงครามเนี่ยเราก็กดเข้าไปสงคราม นะผมกดแค่นี้เลยครับก็มาละ ก็จะเป็นหนังเกี่ยวกับสงครามทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ว่าการใช้ movie2free ในคอมกับใน แท็บเล็ตหรือ iPad เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ อาจจะแตกต่างกัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สมมุติว่า เอ้ย แล้วเราจะดูหนังยังไงล่ะครับพี่ ก็โคตรง่ายเลยครับผม สมมติคุณอยากดูหนังเรื่อง อ่ะ เอาที่มันไม่น่ากลัวแล้วกันเนาะ เอาที่มันไม่น่ากลัว <laughs> ก็คงจะต้องเป็นเลโก้เหมือนเดิมแล้วล่ะ อ่ะโอเคนะฮะ ก็เราก็มาที่เลโก้แล้วก็กดคำว่าไป ไป ตอนนี้ครับ สมมุติว่า เฮ้ยทำไมเรารู้สึกอยากดู เราอยากดูเลโก้ โอ้เลโก้เลโก้เลโก้ The Movie จังเลย แล้วก็กดเข้าไปครับ กดหนึ่งครั้งนะครับผม ก็จะขึ้นหน้านี้มาเลยครับ เอาใหม่นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ เอาใหม่นะครับ ผมอยากดู Justice League Gotham Breakout ใช่ไหมครับ ผมก็กดเข้าไป ปุ๊บ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาที่หน้านี้แล้ว นะฮะ ก็จะเห็นอย่างนี้นะ วิธีการดูก็โคตรง่ายนะครับ กดสีเขียวตรงนี้ครับผม แล้วมันก็จะโหลดแป๊บเดียวนะครับผม ก็มาแล้วนะฮะ แต่คือความชัดตอนแรกอะ่ะ มันจะเป็นแบบ นึงนะขออนุญาต ค้าง ค้างแป๊บนึงครับ เน็ตเราเบานะครับผม ก็แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็มา เนี่ย เห็นไหมเสียงมาละ ขออนุญาต stop ไว้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็ แต่คือแบบความชัดของอันนี้คือแบบแม่งก็ 360p เท่านั้นเองอะคือเราอยากดูอันอื่นใช่ไหมเราอยากดูความชัดแบบ 720p 1หรือ 1080p อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดนะครับผมก็จะมีแถบฟ้าๆตรงเนี้ย ที่มัน 360p เนี่ยจะเขียนเป็นสีชมพูใช่ปะ ให้เรากด คำว่า 720p ก็คือความชัดทั้งหมด 720p ถ้าสมมุติว่าเป็น 1080p ก็คือความชัดที่ 1080p นะครับผม ผมอยากดูความชัดที่ 1080p ผมก็กดไป 1080p เฉยๆนะ ไม่ต้องมีsharp 2นะครับผม แป๊บเดียวนะครับผม ก็มาละ อุ๊ย คืออะไรนี่ กลับไปก่อน กลับไปก่อน อุ๊ย หลุด โอเค โอเค หลุดครับ ก็หลุดไม่รู้เพราะอะไรนะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ เอากลับมาที่เรื่องเดิมนะครับผมก็หลุดเฉยเลยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าปกติมันก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยลองนะฮะ กด 1080 เพราะปกติผมก็ดูแค่ 720p เท่านั้นเองนะฮะ โอเคครับ ก็ดูหนังกันเลยนะฮะ โอเคครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวครับ มันไม่มีอะไรหรอกครับ โอเคครับ ก็ นะครับ มันน่าจะให้เรากดแค่ 720p หรือเปล่า เดี๋ยวลองดิ นี่ ความชัดระดับ 720p มันจะไป HLS หรือเปล่าผมไม่รู้อะแต่ผมกดไปแล้วอะครับ แล้วก็จะช้าหน่อยนะ เพราะว่าแบบความชัด 1080p นี่ถือว่าชัดมากๆนะครับ นี่ครับก็คือระดับความชัดอยู่ที่ 720p นะฮะ แป๊บเดียวครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร น่าจะมือผมไปโดนนะ HLS ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไร เนาะนี่ครับคือความชัดระดับ 720p นะฮะผม ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็วิธีดูก็โคตรง่ายเลยนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนมาก็จะมีเหมือนแบบว่าหนังอื่น ๆ ให้เราเลือกดูด้วยนะฮะ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง I am arty ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ก็ยังไงก็สวัสดีครับ